เมื่อวานนี้อาหารเช้าในโรงแรม เมื่อวานนี้จะมีเป็นวาฟเฟิล วันนี้มีเป็นแพนเค้ก แล้วก็นี่ อันนี้คือครีมกับน้ำผึ้ง วันนี้ไม่มีวาฟเฟิล มีแต่ขนมโดเรมอนแทน เมื่อวานมีวาฟเฟิลสวยดี โอเค กินกับกาแฟ ส้อม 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 ส้อมได้ ที่ญี่ปุ่นมีแต่ช้อนอย่างนี้ มีแต่ช้อนกับส้อมอย่างนี้ ค่ะ อาหารเช้าวันที่สองค่ะ วันนี้เปลี่ยนจากวาฟเฟิลเป็นแพนเค้ก มีโซนวาฟเฟิล มีนมสด มีน้ำ มีกาแฟ ปกติแล้วตรงนี้จะต้องเข้าคิวกัน แต่วันนี้คิวหมดแล้ว นี่โซนสลัด น้ำสลัดเขาจะไม่ได้ตักแล้วนะ เขาจะใช้เป็นแบบซองๆ อร่อย น้ำสลัดเขาก็อร่อย ผลไม้ นี่ก็ซุป ซุปเมื่อวานนี้เรากิน แต่วันนี้ไม่ได้ตักไปเลย แฮม แฮมเห็นบอกว่าเค็ม สลัมเบรก นี่ก็น่าจะแกงกะหรี่ ปลา โอ้ย วันนี้ปลาน่ากิน เฮียไม่ได้ตักปลาไปเลย เนื้อหมดละ แล้วก็มีไก่ทอด แล้วก็มีซุป มิโซะ เหมือนเมื่อวานนี้ นี่เนื้อเมื่อวานนี้เราก็ตัก แต่วันนี้ไม่ได้ตักเลย ถั่ว ไข่ มีข้าว มีข้าวแล้วก็มีซุป สาหร่ายเฮียไม่ได้เอาไป เอาสาหร่ายไปกินเล่น โอเค เฮียนั่งอยู่นู่น <laughs> สวัสดีค่ะ ไปเอานี่มาอีกสองซอง ฮะ
อย่างนี้นะครับ
พอละ อิ่มละ